สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาติดตามการฟื้นฟูแบตเตอรี่ลูกนี้กันต่อนะครับผมแบตเตอรี่ สาม เค หนึ่งสี่ห้า Hybrid นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ผมทำมาเป็นนะวันที่สองแล้วนะตอนนี้ การเกิดปฏิกิริยาของ ช่องเซลล์แบตเตอรี่เนี่ยเกิดขึ้นครบทุกช่องแล้วนะ ดูจากด้านบนนะ นะดูจากด้านบนผิวของน้ำ นะดูผิวน้ำ นะช่องที่กรดจืดที่สุดก็คือช่องนี้นะ เห็นไหมน้ำเดือด นะ แล้วก็กลิ่นค่อนข้างแรงด้วยตอนนี้นะทุกช่องเนี่ยเดือดเท่ากันหมดแล้วนะตอนนี้ผมใช้เครื่องชาร์จที่เป็นตัว Switching Mode บวกกับบอร์ด พี ดับเบิลยู เอ็ม Motor นะเอามาดัดแปลงทำเป็นเครื่องชาร์จแบตฟื้นฟูนะก็ทำไปหลายลูกแล้วนะใช้ได้ดีนะเดี๋ยวเราจะมาวัดค่ากรดกันนะวัดค่ากรดนะ <coughs> ลิ้นพันกันเพิ่งกินข้าวอิ่มนะแล้วมาทำคลิปเลยนะอ่ะช่องที่มีปัญหาก็คือช่องนี้ เห็นไหมครับ กระดิกขึ้นมานิดเดียวนะ เนี่ยกระดิกขึ้นมานิดเดียว นะเดี๋ยวให้ดูเป็นช่องๆไปเลยนะ อืม อ่ะเกือบแตะแดงนะ อันนี้ขึ้นมานิดเดียวนะ ไม่ ไม่ค่อยขยับนะ แต่กลิ่นกำมะถันนี่ฉุนกึกเลยเนี่ย เห็นไหมเกือบแตะแดง ผมเพิ่งได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของนะเจ้าของเขามานั่งคุยกับผมเมื่อวานนะเขาเคยเติมน้ำกลั่นจนล้นเนี่ยเห็นไหมคราบ คราบน้ำกลั่นเนี่ยเลอะจนแบบ กัดสีรถกัดจนถาดแบตทะลุไปเลยนะ ช่องนี้กลับดีนะเนี่ย ช่องที่มีปัญหาช่องนี้เหมือนกันนะแต่ว่าพอชาร์จแล้วค่ากรดมันกลับขึ้นมานะ เห็นไหม ประมาณครึ่งหนึ่ง นี่ประมาณครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวขอวัดสองช่องนี้หน่อย เมื่อกี้มันไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่อ่าครึ่งหนึ่งพอดี ส่วนช่องนี้ ช่องนี้ขยับนิดเดียวนะ น้ำกลั่นค่อนข้างเยอะด้วยนะแล้วเขาเติมล้นเติมถึงข้างบนนี้เลยอ่ะเนี่ยเขาเติมถึงเนี่ยแล้วเวลาปิดฝาเนี่ยมันมีการกระเฉาะออกมาเนี่ย เนี่ยคราบน้ำคราบ สนิมของเหล็กคาดแบตเนี่ยยังคงอยู่นะเดี๋ยวลูกนี้ผมจะทำการปรับกรดนะปรับกรดช่องที่ยังตันอยู่ก็คือผมมีกรดซัลฟูริกเติมแบตนะผมผสมไว้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ก็คือถังนี้แล้วก็ถังกรดเก่านะที่ใช้ในการดูดเก็บไว้นะก็จะทำการปรับกรดช่องนี้นะเนื่องจากว่าช่องเนี้ย โอเคแล้วเนี่ย ช่องเนี้ยโอเคแล้วล่ะแต่ก็จะ ปรับกรดช่องที่ เนี่ยที่มันยังจมอยู่เนี่ย มันกระดิกนิดเดียวนะ เดี๋ยวผมจะดูดออกเกือบติดแผ่นนะ เดี๋ยวทำให้ดูไปเลยพร้อมๆกันนะ ตอนนี้ผมยืนค่อมกล้องอยู่นะผมต้องการใช้พื้นที่ทำงานก็เลย ยืนลักษณะนี้แล้วก็ดูดออกนะ เดี๋ยวใช้ช่วยกัน จริงๆใช้เป็นพวกลูกบอลดูด น้ำนะ ลูกบอลยางดูดน้ำเนี่ยจะไวนะ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะ ใช้ไฮโดรดูดอย่างเดียว มันก็เลยจะช้านิดนึง นะ เดี๋ยวจะปรับให้เท่าช่องอื่นก่อนนะ แล้วเราก็ชาร์จดูอีกสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมง แล้วค่อยมาวัดผลกันอีกทีว่า หลังจากที่ปรับกรดไปแล้วเนี่ย แบตเตอรี่มีการตอบสนองการชาร์จและค่าต่างๆของแบตเตอรี่เนี่ยดีขึ้นไหมนะ ประมาณนี้ อ่ะ แต่ถ้าดูจากปฏิกิริยาเนี่ยยังถือว่า ต่างจากช่องอื่นเล็กน้อย เล็กน้อยนะ แต่ดูในกล้องเนี่ยมันแทบจะไม่สังเกตเห็นนะ สังเกตมันจะสังเกตยากกว่าดูด้วยตาเปล่า แต่ผมดูการเดือดของน้ำเนี่ย มันก็ยัง ไม่เทียบเท่าช่องอื่น สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะปรับเอา น้ำกรดที่เติมแบตเนี่ยกรดใหม่ๆเลยเนี่ยถังสีน้ำเงินเนี่ย เติมเข้าไป แต่ว่าเราต้องดูดของเก่าออกก่อนนะ ดูดออกก็ประมาณเกือบสิบแผ่น ตอนนี้เดินเครื่องชาร์จอยู่ประมาณ เจ็ดแปด แอมป์นะ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแบตแบตลูกนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบห้า แอมป์ นะ คิดว่านะ ผมจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม เพราะว่า สาม เค เนี่ยผม นานๆจะได้ขายที ส่วนใหญ่จะขายเป็นพวกไซส์เก๋ง พวก พี เอ็ม เอฟ ห้าสิบ อะไรพวกนี้จะขายดีนะ แต่ไซส์กระบะก็คือจะเน้นเป็นพวกแบรนด์หลักนะ แต่แบตเขาก็ดี ผมก็ไม่ได้ทาบทามถึงแบตเตอรี่ว่า มันดีหรือไม่ดียังไง ผมก็คิดว่า มันก็จะขายดีเป็นรุ่นๆนะ บางรุ่นก็จะขายดีเป็น อ่า เป็นพิเศษนะสำหรับแบตบางตัว แบตกระบะ แบตเก๋งอะไรเงี้ย ก็ต้องไปเลือกดูเอานะ อ่ะ ก็ดูดประมาณไม่กี่ช็อตก็จะ ถึงแผ่นแล้วนะ ผมไม่ได้แยงกล้องให้ดูช่วงที่ถึงแผ่นนะ เพราะว่าอยู่ใกล้เนี่ยกลิ่นกำมะถันค่อนข้างแรงนะ เนี่ยดูดไม่ขึ้นแล้ว ฝั่งซ้ายดูดไม่ขึ้นแล้ว ติดแผ่นเลยนะ แล้วก็จะทำการเติม น้ำกรดแบตเตอรี่ กรดแบตเตอรี่ปกตินี่แหละ นะ ถึงไหม ยากนิดนึง กลัวอย่างหนึ่งคือกลัวมันจะกระเด็นใส่หน้า ถ้ากระเด็นใส่เสื้อผ้าก็ขาดเป็นรูนะ ถ้ากระเด็นใส่หน้าถ้า ถ้าโดนดวงตาก็จะทำให้ตาบอดได้นะ ต้องระวังนิดนึงกรดซัลฟูริก นะ ไม่ว่าจะเข้มข้นหรือเจือจางแล้วนะ ก็จะทำให้ นะ เราได้รับบาดเจ็บได้นะ ต้อง ต้องระวังนิดนึงนะ มันแยงมันแยงไม่ถึงก็เลยต้องตะแคงหน่อยนะประมาณนี้นะเราก็เติมให้ได้ระดับนะ ส่วนช่องอื่นผมก็จะปล่อยให้น้ำมันเดือดแล้วก็ระดับน้ำของ ของเหลวนะก็คือน้ำกลั่นในช่องทุกๆช่องเนี่ยมันก็จะระเหยออกไปนะ ก็จะเหลือเป็นความเข้มข้นของกรดนะผมจะไม่ได้ไปดูดออกนะผมจะชาร์จทิ้งไว้อีกสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วค่อยมาวัดผลกันนะ ตอนนี้ก็ทำการเติม น้ำกรดที่เราใช้เติมแบตนี่แหละนะเติมแทนน้ำกลั่นที่เราดูดออกไปนะ เพราะว่า กรดมันไม่มานะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีในการ ฟื้นฟูแบตของผมนะ นะหลายๆท่านหลายๆสำนักก็จะมี วิธีการทำที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่ามูล ของ อ่าการทำนะหรือว่า วิธีการต่างๆก็จะมีความคล้ายกันนะก็จะมีวิธีลัดวิธีลัดวิธีตรงอะไรพวกเนี้ย ก็จะไม่เหมือนกันนะ อ่า ก็จะ ใช้เวลาหน่อยนะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าแบตเตอรี่คิดว่าน่าจะทำได้น่าจะทำขึ้นนะก็ลองวิธีการ ฟื้นฟูแบบที่ผมทำดูก่อนนะ นะแต่ก็ต้องดูเป็นรุ่นๆดูเป็น อ่าอาการของแบตเตอรี่เป็นลูกๆไปนะ อ่ะประมาณนี้ถึงระดับพอดี ปิดฝาไว้ กลิ่นมันจะออกนะ อ่ะเสร็จปุ๊บแล้วก็ ทำการ เช็คค่าความถ่วงเฉพาะต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ปิดเครื่องชาร์จนะผมทำไป ชาร์จไปนะ อาจจะปรับอีกสักสองรอบนะ รอบสองรอบก็แล้วแต่ว่าถ้าค่ากรดมันเข้ม ใกล้เคียงกับช่องอื่นก็ ก็ปล่อยงานได้หรือไป test load อ่า test ค่าต่างๆได้ นะ ช่องอื่นน้ำน้ำเกินหมดนะมันเกินระดับไปค่อนข้างเยอะอยู่ เห็นไหม กระดิกขึ้นมา ใกล้เคียงกันนะ เราจะปล่อยชาร์จไปก่อนเพื่อให้ น้ำกรดที่เราเติมเข้าไปเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับการชาร์จนะแล้วก็ผสมกับน้ำกลั่นที่ยังยังค้างเดิมอยู่เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ดูดออกหมดเราไม่ได้คว่ำหม้อนะเราเพราะว่าเราดูดเฉพาะน้ำแค่ผิวบนนะดูดถึงแค่ระดับแผ่น เราก็จะปล่อยชาร์จต่อนะก็ประมาณนี้นะวิธีการหนึ่ง ของการฟื้นฟูแบตเตอรี่ที่ผมทำอยู่นะซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นแบตเทิร์นที่ มีอาการที่น่าสนใจก็เลยลองทำดูนะเดี๋ยวจะลองติดตามผลเรื่อยๆนะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยผลของการทำฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นยังไงโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ